สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ CK Auto-Center นะคะ วันนี้เรามีเป็นกระบะนิสสันสีแดงมาให้ชมกันนะคะ คันนี้เป็น NISSAN NAVARA NP สามร้อย King Cab Calibre Edition VGS Turbo เครื่อง สองพันห้า อี Diesel นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เรามาดูรอบๆคันกันนะคะ โชว์รูมของเรานะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ คันนี้เป็นแบบแคปเปิดได้นะคะ เรามาดูฟังก์ชันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ารอบคันนะคะ มีแอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังทั้งคันนะคะ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น วี จี เอส Turbo เครื่อง สองพันห้า อี ค่ะ มาต่อที่โปรโมชั่นกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ลดเหลือนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ คันนี้ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางเพจนะคะ หรือไม่ก็ติดต่อเซลล์โดยตรงได้เลยค่ะ